นี่มีเวทมนต์ด้วยคุณโอโซนเขามีเวทมนต์ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องก็จะพาก็จะมากินที่ร้าน
วิสฮัท
วิสหา
สาขาเทอร์มินอลโคราช
สาขาเทอร์มินอลโคราช
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
วันนี้นะครับผมพาน้องโอโซนนะครับเพราะว่าใกล้วันเกิดแล้ววันนี้ก็เลยมาฉลองกันที่ ร้านวิสฮัทนะครับอยู่ที่เทอร์มินอลทเวนตี้วันโคราชครับผม นี่เป็นบรรยากาศด้านในร้านนะครับนี่คล้ายๆเวทมนต์ในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะครับ โอโซนเขาจะมาเลือกชุดครับนี่มีชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วย
เฮ้ย
เอาชุดไหนลูก
เอาชุดนี้
ชุดนี้เหรออ่าลองสิใส่ได้ไหมเดี๋ยวให้น้องโอโซนเขาลองใส่ชุดดูก่อนนะครับ นี่มีให้เปลี่ยนชุดด้วย ว้าว ครับตอนนี้ใส่ชุดเรียบร้อยแล้ว เอาผ้าพันคอด้วยไหมลูกเนี่ยมีผ้าพันคอด้วย นะนี่ผ้าพันคอแฮร์รี่พอตเตอร์ เอาหมวกด้วยไหมคะ โอเคเดี๋ยวป้าป้าเอาหมวกให้ เฮ้เอานะครับโอ้โหแฮร์รี่พอตเตอร์ นี่เจ้าของวันเกิดมาค่ะมา
นี่ค่ะตรงนี้ป๊าป๊าพี่ต้นก็คือไปเดินที่ นั่งถ่ายให้ป๊าป๊าซูม
โอ
บรรยากาศภายในร้าน
้ คุณแม่บอกว่าบรรยากาศภายในร้านนะครับนี่คล้ายๆแฮร์รี่พอตเตอร์เลย นะครับเหมือนหลุดออกมาจากเวทมนต์เลย
มีทั้งไดโนเสาร์ก็มีทั้งแฮร์รี่พอตเตอร์
เออมีแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยดูจะมีชุดให้เด็กๆใส่ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูว่าอาหารจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ของขวัญของน้องโอโซนจะเป็นยังไงนะครับ สักครู่นะครับ
ไดโนเสาร์นะคะส่วนตอนนี้ก็จะเป็น แฮร์รี่พอตเตอร์
อาหารมาแล้วโอโซน โอ้น่ากินมากอ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาวางก่อน
ค่ะระวังกระเด็นนะ
ครับ โอ้โหครับ ร้อนมากเลยดูดิ ควันขโมงเลยครับ
มาครบแล้วไหม
ว้าว อืมน่าทานมากเอาเลยเด็กๆจัดการลุย ระวังกระเด็นนะลูก ไหนป๊าป๊าดูซิมีเวทมนต์ยังไง นี่มีเวทมนต์ด้วยโอโซนเขามีเวทมนต์ด้วยนะครับ
นะคะ
อืม
อืมเริ่มหายไปแล้วเริ่มหาย
โอ้ โอเค นี่ มีเวทมนต์ด้วยโอโซน อืม อาหารอร่อยไหมลูก อร่อยมากเลยดูสิเป็นแฮมชีสด้วยยืดยืดเลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้ยืดเลย อื้อหือยืดมากพี่ตอม <laughs> อร่อยกันเลยครับเด็กๆว่าของขวัญวันเกิดของคุณโอโซนปีนี้จะเป็นอะไรนะครับอันนี้พี่อะตอม ของของพี่อะตอมนะครับโอเคเริ่มแกะแล้วครับผมเริ่มแกะแล้ว คอยดูนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ แกะดีๆนะ คือ เฮ้ยเฮ้ยอะไรขาวๆอะไรขาวๆเฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เดเด
เฮ้ย
อะไรคะ
เด
ลองจับถุงสิ
ดื้อดื้อดื้อมีแข็ง
โอ้ไอแบร์โอ้โห
อื ม น่ารักมากเลยขอบคุณค่ะแล้วกดกดพี่ต้อมก่อน
น่ารักมา ก อ่ะกอดพี่ตอมหน่อยโอ้โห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 
อันนี้ของใคร
ของป๊าป๊า
ของป๊าป๊าแกะเบาๆนะคะระวังค่ะ
ลองแกะดูซิว่าจะมีอะไรข้างในนะครับ คืออะไรอ่ะแกะดิแกะดิ มันคือ
มันคือ
อะไรนะ
อะไรวะกล่องกระดาษทิชชู่
โอ้โห
อะไรยังไง
อะไรอะลูก แม่ก็ไม่รู้เลยเนี่ยป๊าป๊าซื้ออะไรแม่ก็ไม่รู้แม่ก็ตื่นเต้น
ว้าวมันคืออะไรเอาลองเปิดเครื่องดูซิ มันต้องใช้การ์ดเสียบลูกแล้วมันจะ บอกว่าเป็น ตัวหนังสืออะไรค่ะ โอเค
อืมส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น สัตว์
อ๋อมีสัตว์เยอะแยะเลยอุ้ยมีหมูป่าด้วยโอ้โห อืมเต็มเลยฝั่งนี้ก็น่านั่งมากเลยนะครับ โซนสัตว์ ดูครับโอ้ ประดับร้านได้เจ๋งมากๆเลยครับที่นี่ ไหน อ๋อไดโนเสาร์ นิ่ง เออ เดี๋ยวก็งับหัวหรอก เออ ไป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 ทานต่อครับลูก
สงสัยวันนี้จะต้องปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าใครอยากมากินมากินได้นะคะ
ที่เทอร์มินอลโคราชค่ะ บ๊ายบายค่ะ